ทีนี้มีแค่3 คนแล้วนะอย่าวิ่งเข้าไปกลุ่มเข้าใจเปล่า
ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ BIG Sport Club ครับ
ถ้าเกิดเพื่อนเองได้บอลหาที่ว่างให้เพื่อนส่งลูกได้เปล่ากลุ่ม
อุ่นเครื่อง ซ้อมทีมครับ บอล3คน
ห้ามไปห้ามล้ม
มาดู PANKANOK กันครับ
การฝั่งนี้อย่าเป็นกระจุกนะถ้าเกิดฝั่ง
ข้างเราอยู่ทางขวามือโกลูหนูครับวันนี้
ช่องว่างเข้าใจไหม ใจเปล่า
โกลูหนู
ทำมาเคลียร์ พร้อม
ดูว่าจะเล่นกันยังไงวันนี้
ถ้าเกิดครูเป่าปี๊ดคือหยุดหมดเลยนะห้ามเล่นต่อเข้าใจป่ะ
มาแล้วครับเริ่มแล้วครับเคลียร์ PANKANOK เข้าบอล สุดส้มจับบอล โอ้ไฟแดงไฟส้มขยันมากPANKANOKทำไมPANKANOKกันไว้ โอ้โห กันไว้ โอ้โห เกือบไปแล้ว
ออกจับบอลมาเล่น
เสียวเลย
ลงหาที่ว่างเร็วไอ้ต้องหาที่ว่างดิ อย่าเข้าไปใกล้ ออกเสีย
ทีมPANKANOKลุยบ้าง
ส่งไปเพื่อนส่งไปเพื่อนส่งที่ว่างโอ๊ะส่งที่ว่าง เร็วดิโอ๊ะถ้าเกิดช้าเขาบังหมดดิจับบอลกันนก บังบอล หายิงประตูกันนก
ไปเร็วอ้าวกล้องลืม โอ้โห โอ้โห โดนสกัดนิดเดียวเกือบยิงเข้า มาไปแล้ว ทีเดียวเท่านั้น เดี๋ยวเราจะหามุมที่ดีกว่านี้ มุมที่ดีกว่านี้ อันนี้ส้ม บุกบ้าง
มองเพื่อน
เสือส้มมาแล้ว แดงสกัดไว้ได้โอ้โหทุ่มเทมาก
ไอ้ตองเอาบอลไอ้ตองเอาบอลมาเล่น
PANKANOK ดูบอลดิลูก
เลี้ยงไม่มองเพื่อนยังไง ไป เล่นเลยไอ้ตองเล่นเลย
ไอ้ต้องเคลียร์
ลงจับบอลผมบอกว่าไงพาบอลไปยิงประตู
เฮ้ยเตะออกไปไหนวะเนี่ย
นกกูบอกจับบอลพลิกยิงประตูไงจำได้ไหม ทำไม ต้องเอาบอลพอเอาบอล
ไปช่วยเพื่อนกันเร็ว ไปแล้วแต่บอลทันไหมบอลออก บอลออกก่อน
ไปตันทุ่มไหม นกเล่น3 คนเกมรับต้องช่วยเพื่อนด้วยลูกอย่าขึ้นมาคนเดียว
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเร็ว
กัดหาไปเอาบอลกัดเอาบอลเร็ว
กัปตันทุ่ม
จับบอลจับบอลลงพื้น บอลลงพื้น
ไปแล้วไปเลย
ไปไปไป
โอ้โหทันไหมเนี่ย
มองเพื่อนมอง
บอลส่งมาไม่ถึง
เพื่อนก่อน กัดจับบอล
เกมสูสีมาก
ไม่เป็นไร
PANKANOK จะยิงอ้าวPANKANOKยิงมันได้ยิงโอ้โหถากเสาPANKANOKจะยิง อ้าวPANKANOKยิงมันได้ ยิง โอ้โห ทากเสา
ต้องมาเล่นเร็ว
โอ้โหทากเสานิดเดียว
สีแดงต่อเร็วเร็วไม่หมดเวลาเร็ว ต่างเล่นต่อเลย
ทากเสานิดเดียวเท่านั้น
ส่งให้เพื่อนบ้างกัน
ดีมากโอ้โหเคลียร์บอลได้สวย
ทุ่ม การบอกเวลาเลี้ยงให้มองเพื่อนด้วยไง การไง
ทุ่มใส่ส้มทุ่ม กัปตัน เคลียร์
การทุ่มการทุ่มมา
โอ้โหติดประตูฮะ
อ๋อเรียก
ถ้าไม่ติดประตูจะดีกว่านี้
การขอหาที่ว่าง
เป็นอะไร
จับบอลจับบอล
กัปตัน
ไอ้สีส้มเล่นมาไม่มีเตะมุมสีแดงถอยหลัง
กัปตันรู้ได้
สีแดงถอยหลังต่อเล่นมาเลยเล่นมาเลย
กัปตัน
สีส้มทุ่มฮะ
ไปยิงประตู
โอ้โหถากเสายิงทำอะไร โอ้โห ถากเสายิงถากเสา
การขึ้นมาเลยการขึ้นมา
โอ้โหถากเสา มีโอกาส2 ครั้ง3 ครั้งถากเสาไม่ได้
บอล
จับบอลลุย ลุยต่อไป
บอลจับบอลก่อนปอ
ปอโดนแย่งบอลไป
การบอลมาเล่น
เดี๋ยวไปดูทางใกล้ๆฝั่งลุก
ตอนหลังก่อนลูก การประตู
PANKANOK มาแล้ว
การจับบอลมองเพื่อนกัน ทำมือดิกัน การจับบอลมองเพื่อนกัน
บอลน่าจะออกครับ เอาละวันนี้ ทีมแดงบุกต่อมั้ง
บอกทำอะไร บอลแล้วมองเพื่อนการมองเพื่อนไหม วางปอ กล้าเล่นกันนก จับบอลแล้วกล้าเล่นดิ จับบอล กัด
PANKANOK เขาถนัดกองหน้าอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย
ข้างเดียวกันทำไงข้างเดียวกันทำไง อ๋อฝั่งนี้ไงดีมากพ่อ กัดทุ่มหน้าอีกแล้ว
กนกจิ้มจิ้มจิ้ม บังไว้บังไว้ เข้าดิพี่นกเข้าดิเข้าใกล้ๆจิ้ม
ไอ้สองพาไปยิงประตู
อ๋อตายแล้วพี่นกแล้วไปช่วยเพื่อนแล้ว
ลงมาบอล ไปเร็วเร็วเร็ว ไปเร็วเร็วเข้าไป
อ้าวหลุดหลุดหลุด เข้าไปแล้วโคตรเโคตรเท่ โอ้โหโคตรเท่ ลงเชียงทีม ไปPANKANOK คำทาง ไปไง ลุย โอ้โห โตโต้บอลจับบอล บอลไป โอ้โหเกือบเข้าโตโต้เซฟพอดี โอ้โหไกลมากครับยิงไม่ถึงนะเด็ก ออกไป กลัวบอลกัน อ้าวหลุดหลุดหลุดPANKANOKจิ้มบอลเร็ว จิ้มบอลจิ้มบอล เออได้ทุ่มได้มุม เอาละ ถอยไกล ถอยไกลถอยไกลถอยไกลถอยอีกถอยอีกถอยไกลถอย อ๋อส่งมาแล้ว โอ้โห หลงทาง อ๋อบอลโดดมาPANKANOKเอาบอลลง โอ้โห ไม่เอาบอลครับไม่เอาบอลก่อนกลัวบอล กลัวบอลมากเลย ยิง โอ้โห โอ้โห สุดยอด นกไปแล้วนกไปแล้ว นกไปแล้วไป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  โอ้โหถักเสา ทีเดียวโอ้โหแต่ไกลมาก ได้แรง โอ้โหจิ้มดี นกลอยไว้ ลอยไว้ลอยไว้ ไหวหรือเปล่า ไหวนะ เวลาเตะมุมมาอยู่ตรงแถวแนวจุดโทษหรือเปล่า ไปนกวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นแล้วนก ไปนกไปแล้ววิ่งวิ่งนกวิ่ง โอ้ โห
ไหนวิ่งขึ้นไปขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
โอ้โหกัปตันคว่ำไปแล้วกัปตันคว่ำไปแล้ว โอ้ยรถถังคว่ำไปแล้ว
โอ้เรียบร้อย
โอ้โห ยิงเข้าไปแล้ว เอาหมดเวลาพอดีโอ้โหสุดยอดไปเลย โอ้โห หล่อเลยเนี่ย นะครับคุณเป็นไงบ้างวันนี้คุณยิงเข้ารู้สึกไงบ้าง
โอ้โห ดีใจ ฮะกัปตันกัปตัน
กัปตันเข้ากล้องหน่อย
กัปตันเข้ากล้องหน่อย เฮ้ย
สวัสดีครับก่อนยิ้มด้วยสวัสดีครับ
ทำไมกล้องเอียงวะ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วอย่าลืม
กดช่องเกม Channel ด้วยนะ
เฮ้ยมีเกม Channel ด้วย